สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคาบที่ 2 ของบทที่ 2 เรื่องจำนวนจริงแล้วนะคะ เรามาดูกันซิว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการหารากที่ 2 ค่ะ ซึ่งแบบแรกนะคะก็คือการหารากที่ 2 แบบเปิดตาราง เขาก็จะมีตารางมาให้เราแบบนี้ค่ะ คอลัมน์สีเหลืองก็คือค่า n n ก็คือจำนวนเต็ม n กำลังสองก็คือเราก็จะเอาจำนวนเต็มฝั่งซ้ายมายกกำลังสองเนาะ 1 ยกกำลังสองก็ได้ 1 2กำลังสองได้ 4 3กำลังสองล่ะ ได้ 9 4กำลังสองก็ได้ 16 กำลังสองยังไม่ลืมใช่ไหม มันก็คือเอาตัวเลขนั้นคูณกัน 2 ตัวเนาะ ต่อมาคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งคือลบ1เนาะ ลบ1คูณลบ1ก็ได้1 ลบ2คูณลบ2ก็ได้4 ลบ3คูณลบ3ก็ได้9 ลบ4คูณลบ4ก็ได้ 16 ซึ่งการมองหารากที่2นะคะ ก็คือการมองว่าตัวเลขอะไรที่ยกกำลังสองและได้ตัวนั้น เช่น รากที่2ของ1ก็คือดูตารางซิว่าใครยกกำลังสองได้1 เราก็จะเห็นว่า1ยกกำลังสองได้1 ลบ1ยกกำลังสองก็ได้1ดังนั้นรากที่2ของ1ก็คือ1แล้วก็ลบ1นั่นเองค่ะ หรือบางครั้งคำถามอาจจะหยิบตัวเลขในช่อง n ขึ้นมา1ตัว แล้วก็ถามแล้วว่ามันเป็นรากที่2ของใคร 4และลบ4เป็นรากที่2ของใคร เราก็ไปดูใช่ไหมคะว่า4กับลบ4ยกกำลังสองแล้วได้เท่าไหร่ ก็คือได้16 ดังนั้น4และลบ4เป็นรากที่2ของ16นั่นเองค่ะคำถาม2คำถามนี้แจกขีดนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูเองก่อน ดูตาราง แล้วก็ลองตอบดูนะคะ ข้อที่1รากที่2ของ4คืออะไร ข้อที่2ลบ3เป็นรากที่2ของใคร เฉลยนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ารากที่2ของ4คืออะไร ให้เราไปดูซิว่าจำนวนไหนยกกำลัง2แล้วได้4 คำตอบก็คือ2และลบ2 เพราะ2ก็ยกกำลัง2แล้วได้4 ลบ2ก็ยกกำลัง2แล้วได้4นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่2เนี่ย ลบ3เป็นรากที่2ของใคร ก็ให้เราไปดูที่ n เป็นลบ3 แล้วก็ไปดูที่ช่องว่าลบ3ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ลบ3ยกกำลัง2ได้9 ดังนั้นลบ3ก็เป็นรากที่2ของ9นั่นเองค่ะ ตอบถูกอย่าลืมให้ขีดตัวเองด้วยนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสมมติเรามีตารางอยู่อะแล้วเราจะหารากที่2เราดูแบบไหน ก็สมมติ 6 เป็นรากที่2ของใคร ก็คือ 6 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ซึ่ง 6 ยกกำลัง2ได้36 ดังนั้น 6 ก็เป็นรากที่2ของ36 หรือบางครั้งเรามองกับ รากที่2ของ121คืออะไร ก็แค่มองย้อนกลับไปว่าใครยกกำลัง2ได้121 ซึ่งก็คือ 11 นั่นเอง แต่ถ้าถามเป็นภาษาพูดว่ารากที่2คืออะไร ต้องตอบทั้งรากบวกแล้วก็รากลบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการหารากที่2 ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะ นักเรียนดูวิธีเขียนไว้ดีๆ อันนี้เรียกกรณที่2หรือ square root ซึ่งก็แปลว่าการหารากที่2ที่เป็นบวกนั่นเอง และถ้าสมมุติต้องการรากที่เป็นลบก็ค่อยเติมเครื่องหมายลบไปด้านหน้าค่ะ เช่น square root 4 หมายถึงให้เราหารากที่2ที่เป็นบวกของ4 หรือให้เราถามตัวเองว่าใครยกกำลัง2ได้4นั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบง่ายมาก2คูณ2ได้4 ดังนั้น square root 4 ก็มีค่าเท่ากับ2 ตัวอย่างที่2 ลบ square root 4 หมายถึงว่าให้เราหารากที่เป็นลบของ4 ก็คือจำนวนลบจำนวนไหนที่คูณกันเราได้4 ก็คือลบ2คูณลบ2ได้4นั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการหารากที่2แบบแยกตัวประกอบ ก็คือเราจะเอาตัวเลขที่เขาให้หารากที่2ไปแยกร่างให้ได้อะไรก็ได้ที่คูณกัน2ตัว ซึ่ง81มันก็คือ9คูณ9ใช่ไหมคะ ดังนั้น square root 81 ก็จะเท่ากับ square root 9คูณ9 หมายความว่าอะไร หมายความว่า9ยกกำลัง2ได้81 ดังนั้นรากที่2ที่เป็นบวกของ81ก็คือ9 ตัวอย่างที่2 square root 256 เราก็ไปทดเลขเหมือนเดิม แล้วก็ไปหาซิว่าจำนวนอะไร2ตัวที่คูณกันแล้วได้ 256 นักเรียนสังเกตขั้นตอนนี้ในดีนะคะ บางครั้งเรารู้แล้วอะว่าอะไร2ตัวที่คูณกันแล้วได้ตัวเลขตัวนั้นน่ะ นักเรียนก็ จับมาเลยนะ นักเรียนไม่ต้องแบบเอา2หารเรื่อยๆต่อ เอา8 8 64ได้เลย ก็เอามาได้เลย ทีนี้เป็น2คูณ2 8คูณ8ใช่ไหมคะ มันยังเป็นตัวเลข4ตัว ถ้าเราต้องการให้มันเหลือแค่2ตัว เราก็จับคู่เองค่ะ เอา2คูณ8 1คู่ได้16 เอา2คูณ8อีก1คู่ได้16 ก็จะกลายเป็น square root 16คูณ16 และอย่างที่บอกเนาะ ในเมื่อ16คูณ16ได้256 ดังนั้น รากที่2ที่เป็นบวกของ256 ก็คือ16 นั่นเองค่ะ อย่างที่3 square root 784 เราก็เอา 784 ไปแยกตัวประกอบหรือแยกร่างนั่นเองค่ะ ถ้าตัวเลขนี้เรานึกไม่ออกเราก็เอา2หารไปเรื่อยๆเนาะ จำนวนคู่เอา2หารไปก่อนแบบไม่ต้องคิดอะไร ถ้าขี้เกียจคิดอะนะ แล้วมันก็อาจจะง่ายแล้วก็ไวด้วย แต่ บางครั้งก็อาจจะเยอะ ก็ลองดูแล้วแต่ความถนัดของนักเรียน นี่แหละ จนมาถึงขั้นตอนนี้ที่มันหารแล้วมันเหลือ 49 ซึ่ง 2 หารต่อไม่ได้แล้ว ก็ลองท่องสูตรคูณในใจดูว่าอะไรที่คูณกันแล้วได้ 79 ก็เป็น 77 เนาะ 7749 ทีนี้จะเห็นว่ามันมีหลายคู่มากเลยอะ มันมี2คูณ2 2คูณ2 7คูณ7 ถ้าเราไม่อยากจับคู่ เราก็เขียนเข้าไปทั้งหมดในรูทแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาจับคู่ในรูททีเดียว จับคู่ในรูท คู่แรกก็คือ2คูณ2เนาะ คู่ที่2ก็2คูณ2 คู่ที่3ก็7คูณ7 ทีเนี้ยพอจับคู่ออกมาแล้วอะ รูทหายแล้วนะ จับคู่ได้เมื่อไหร่รูทหาย ก็จะเหลือ2คูณ2 แล้วก็คูณ7ค่ะ แล้วเราก็เอา2คูณ2ได้4 4 7 28 ดังนั้นข้อนี้ก็คือ 28 พอเราคิดแล้วอ่ะ จริงๆทุกข้อเลยนะ นักเรียนควรที่จะตรวจคำตอบ ก็คือเอาตัวเลขที่เราได้อ่ะ ลองมายกกำลังสอง หรือลองเอามาคูณตัวมันเองดูซิว่ามันมีค่าเท่ากับโจทย์ที่เขาให้มาหรือเปล่า ซึ่งข้อนี้คูณเช็คแล้วถูกต้อง ก็ ถือว่าเราทำถูกเนาะ ก็ไปต่อได้เลย ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างสุดท้าย หารากที่ 2 ที่เป็นบวกของ 1,225 ข้อนี้ถ้าลงท้ายด้วย 5 ลงท้ายด้วย 0 ไม่ต้องคิดนะคะ เอาเลข 5 หารยาวๆไปจนกว่าเลข 5 จะหายไป โอเค เลข 5 หายไปแล้ว เหลือ 49 เหมือนเดิมเนาะ 7749 ข้อนี้จับคู่ได้เนาะ 5คูณ5คูณ7คูณ7 คู่แรกก็คือ 5 คู่ที่ 2 ก็คือ 7 อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราอยู่ในรากที่ 2 แล้วเราจับคู่รูทมันจะหายไป จะเหลือแค่5คูณ7 ซึ่ง5คูณ7ก็คือ 35 ลองเอา 35คูณ35 ก็จะได้เท่ากับ 1,225 นั่นเองค่ะ ต่อมาก็เป็นฝึกทำนะคะ ให้หาค่าของจำนวนต่อไปนี้ โดยใช้การแยกตัวประกอบ แสดงวิธีทำด้วยนะคะ ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ ข้อแรกนะคะ 196 เราก็เอาไปหารเนาะ หารด้วย 2 ง่ายดี หารไปเรื่อยๆ จนกว่า 2 จะหารไม่ได้ โอเค 2 หารไม่ได้แล้ว เป็น 49 7749 พอเราแยกล่างเรียบร้อยเนี่ย เราก็เอากลับไปใส่ในรูทเนาะ แล้วก็รากที่2 จับคู่ จับคู่ปั๊บ รากหายไป เหลือแค่2คูณ7 ก็จะเป็น 14 ลองตรวจคำตอบโดยการเอา 14คูณ14 ดูนะคะ ได้ 196 ข้อที่2 square root 676 เอา2หารยาวไป จนกว่า2จะหารไม่ได้เหมือนเดิม ข้อนี้พอหาแล้วใช่ไหมมันจะเหลือ169 ซึ่ง 12 12 เป็น 144 แสดงว่าเกินนะจำนวนที่คูณกัน2ตัวแล้วได้169 ก็ลองเอา 13 เนาะ 13คูณ13 ได้169 พอดี 13 หาร 16 ได้ 1 ใช่ไหมเหลือเศษ 3 13 3 3 9 บางครั้งตัวเลขมันอาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ลองเดาจากแม่สูตรคูณที่เรารู้จักเอานั่นแหละ แล้วเราก็จับคู่เหมือนเดิมเนาะ 2 เอาออกมา 1 ตัว 13 เอาออกมา 1 ตัว แล้วก็รูทหายไป เอา2คูณ13 ได้ 26 เอา 26คูณ26 ด้วย 676 ข้อที่ 3 นะคะ เป็นลบ square root 2916 เราก็แค่เอา 2916 ไปตั้งหารปกติ แล้วคำตอบค่อยติดลบเอาทีหลังค่ะ เอา 2 หารยาวไปจนกว่า 2 จะหารไม่ได้เหมือนเดิมทีนี้คำตอบมันเป็น 729 ใช่ไหมคะ ลองเอา 2 ไม่ได้ลองเอา 3 ดู เผื่อ 3 ได้ โอเค 3 ได้ก็ไปต่อ ทีนี้เทคนิคของ 3 มันมีอยู่นะ ให้เอาเลขโดดทุกตัวมารวมกัน พอเลขโดดทุกตัวมารวมกันอะแล้ว 3 หารผลรวมนั้นได้อะ3 ก็หารลงตัว เช่น2บวก4เป็น 6 6บวก3เป็น 9 3 หาร 9 ลงตัว ดังนั้น 3 ก็หาร 243 ลงตัวเหมือนกัน แต่ทีเนี้ย81อะ เอา 99 เลยนะ ง่ายกว่า ไม่ต้องไปเอา 3 หารยาวนะ เอา 99 เลย มันจับคู่กันได้ พอหารเสร็จแล้วก็เอาคำตอบไปใส่ในรูท อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ เพราะว่าโจทย์ต้องการลบ ทีนี้เวลาถอดรูทออกมา อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ เอาตัวเลขทั้งหมดในวงเล็บคูณกัน แล้วก็ติดลบก็เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบลบ54จบคาบแล้วอย่าลืมให้คะแนนตัวเอง ลงชื่อ ลงวันที่ แล้วก็ส่งงานหน้าฝึกทำนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็คือสมบัติของรากที่2 ไปดูในหนังสือก่อนได้นะ แล้วเจอกันค่ะ